ทุกคน ปรากฏการรอของทั้งหมด หก เดือนเต็ม <laughs> ใช่จ้ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หก เดือนเต็มนะคะ กับการ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ น้องคืออะไร คืออยากบอกมากว่าสิ่งเนี้ยคือ proudly to present มากๆ เพราะว่าแบบ คือคุยไว้เลยว่าจะต้องมาอัดให้ได้อะจะต้องเอาแบบจะให้ทุกคนได้ดูให้ได้อะว่าแบบ ฉันซื้อสิ่งนี้มาทุกคน ฉันซื้อสิ่งนี้มา หลายคนอาจจะถามว่าตกลงมันคืออะไรคะ ไอสิ่งที่อยู่ในมือเนี่ย ก็คือเราขอบอกไว้ก่อนว่า อันนี้ค่ะคือเอ่อหนึ่งในสิ่งที่เป็นของที่ขายอยู่ในบ้านของที่เรียกว่าบ้านบาร์ของประเทศจีนนะคะ ซึ่งจากที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็น่าจะรู้แล้ว เพราะว่าเราหมายถึง mark lee bar ตามชื่อกล่องเลย ใช่ อันนี้ก็คือบ้านบาร์ของน้อง mark lee นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่คะ mark บ้านบาร์แปลว่าอะไร เรามีคำตอบมาให้ค่ะ เพราะว่าคือก็คืออันนี้เป็นการหาข้อมูลครั้งแรก เพราะว่าปกติก็เรียกแต่ว่าบ้านบาร์บ้านบาร์แต่ก็ไม่เคยไปดูว่าบ้านบาร์มันแปลว่าอะไร คือประเด็นอะนะ มีคนนึงเขาบอกไว้ว่า บ้านบาร์มันย่อมาจากไปตู่ไปตู่บาร์อ่าไปตู่เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือเขาเรียกว่าแบบเว็บไซต์ส่วนใหญ่ของจีน ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือเหมือนแบบ Google อะไรแบบแนวแนวแนวนั้นนะคือเขาจะเรียกไปตู่หรือเออประมาณเนี้ยนะ คือเราเรียกเราไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าเราเรียกอย่างเงี้ยมาตลอด <laughs> เออ เสร็จแล้วทีเนี้ยไอ้บ้านไปไอ้ไอ้บ้านไอ้บ้านบาร์พวกเนี้ย เขาก็พูดง่ายๆว่าเขาจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการจัดการให้ศิลปินของเรา อย่างเช่นว่าสมมุติว่าอ่า เอ็น ซี ที กำลังจะ comeback ใช่ไหม เขาก็จะเหมือนประมาณว่าแบบเขาก็จะมีบ้านบาร์ของแต่ละ member อะค่ะ อย่างเช่นแทยงบาร์ จอนนี่บาร์ แทอิวบาร์ เจฮยอนบาร์ น้อง mark บาร์ mark lee bar อย่างเงี้ย คือทุกบ้านทุกศิลปินทุกคนอ่ะจะมีบ้านบาร์เป็นของตัวเอง ก็คือในบ้านบาร์เนี่ยก็จะเป็น subset ใหญ่หลังใหญ่ๆ ให้ทุกคนนึกถึงบ้านทรายทองหลังใหญ่ๆ และข้างในเนี่ยก็จะมีแบบมีแฟนคลับเยอะแยะเข้าไปอยู่ในนั้นอยู่อยู่แบบอยู่ในนั้นเยอะมาก ซึ่ง หลายที่จะเคยได้ยินว่าบ้านบาร์เขาจะขึ้นชื่อเรื่องความรวย เหตุผลที่รวยนะ บางทีบางบ้านอ่ะมันก็แบบมีสมาชิกคนหนึ่งที่รวยแต่บางบ้าน ก็มีสมาชิกที่อยู่ในนั้นรวมๆแล้วทุกคนรวยเหมือนกันหมด มันก็เลยทำให้เป็นที่มาของคำว่าบ้านบาร์ของประเทศจีนอ่ะเขาจะมีเงินทุนในการที่จะ support ศิลปินของเราอ่ะมากกว่าประเทศอื่นๆ คือพูดง่ายๆว่าเขาเป็น community ใหญ่ๆ ที่ค่อนข้างจะทำอะไรกันเป็นแบบ ค่อนข้างทำอะไร support กันนะคะ อย่างเช่นแบบอ่ะอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยที่มีข่าว EXO EXO Bar ที่พอ EXO comeback ใช่ไหม EXO Bar ซื้ออัลบั้มทั้งหมดไป สี่แสนกว่าบั้มนั่นแหละค่ะทุกคนก็คือให้เห็นเลยว่าแค่บ้านบาร์บ้านเดียวนะ ซื้อไป สี่แสน อันนี้ก็เลยอย่างที่เราบอกว่าเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมอ่าบ้านบาร์ถึงมีความแบบเขาถึงแบบรู้สึกว่าใครหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านบาร์ของจีนนี่แม่งโคตรยิ่งใหญ่อะมันเป็น feel เลยที่แบบว่าถ้าแม่จีนมาซื้ออะไรสักอย่างหรือมา support อะไรสักอย่างหนึ่งของศิลปินเราอะมันก็จะทำให้ยอดมันเยอะขึ้นมากๆ ใช่ ส่วนอ่ะที่อยู่ในมือของเรานะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า blind box ก็คือพูดง่ายว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็น figure ที่เป็นเนี่ยตามตามหน้ากล่องเลย คืออันเนี้ยที่จริงอ่ะมันมีขายเป็นเซตแบบว่าที่ซื้ออัลบั้มแล้วก็จะแถมเป็นแบบนี้ ทุกคนน่าจะเคยคุ้นบางคนอาจจะงง เดี๋ยวจะคุ้นๆก่อนว่าในไทยเราก็จะมีร้านขายของหลายร้านถูกไหมที่แบบว่าเวลาเขาเหมือนเป็นโปรโมชั่นนะว่าถ้าเราสั่งซื้ออัลบั้มกับร้านเขาเขาก็จะมีของแถมให้เรา อย่างเช่นพวงกุญแจสติกเกอร์ที่คั่นหนังสืออะไรสารพัดของกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ประเทศจีนเขาจะ advance กว่านั้น ก็คือของบ้านเราจะแถมอะไรเป็นสารพัดของกุ๊กกิ๊กชิ้นเล็กๆ ที่แบบว่าเออไม่แพงมากอะไรอย่างใช่ไหมสติกเกอร์สติกเกอร์อะไรก็ว่าไป แต่จีนเนี่ยเขาจะ advance คือบ้านของบ้านบาร์เขาอ่ะจะขายพูดง่ายว่าอัลบั้มอาอาจจะขายแพงกว่า เพราะว่าด้วยค่าเงินด้วยอะไรด้วยเนาะแต่ว่าของแถมของบ้านบาร์เนี่ยจะใหญ่ยิ่งมาก คือมันที่เราเคยเห็นนะมีกระติกน้ำมีหมอน มีผ้าห่ม มีกล่องปิ่นโต ทุกอย่างเป็นของชิ้นใหญ่อะอะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีแบบอย่างเงี้ยที่เป็นตุ๊กตา figure คือดูขนาดดีทุกคน นี่คือขนาดมือ และนี่คือขนาด figure เอาจริงก็ถือว่าใหญ่นะ ไม่ใช่แบบตัวจิ๋วๆแค่เนี้ย อืม ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันแต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ เป็นการล่อล่อล่อแบบล่อตาล่อใจให้คนที่จะซื้ออัลบั้มอะมาซื้อกับบ้านบาร์เพราะว่าบ้านบาร์เขาก็จะได้ยอด แล้วก็ได้ยอดเยอะๆ เป็น engagement ของเขาไงว่า เห็นไหมการที่บ้านฉันซื้อเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย ซึ่งก็คือพูดง่ายว่ามันก็จะมีเงินจากลูกบ้าน แล้วก็เงินจากคนที่อยากได้ของแถมของบ้านบาร์ก็เข้าไปด้วยนะคะ ประมาณนั้นใช่ ซึ่งล่าอย่างที่คนรู้กันนะว่าก่อนหน้านี้ตอนเวลาเปิดบ้านเนี้ยเขาจะชอบมีของแบบนี้กันใช่ไหมแล้วปีนี้เหมือนมันฮอตมากกับการทำ figure ออกมาแถม แล้วโชคดีมากที่ว่าบ้าน Mark Lee Bar เขามีขายแบบแยกแบบว่าไม่ต้องซื้อเป็นอัลบั้มก็ได้ เพราะว่าเหตุผลคือเราไม่ตัวเราอะไม่อยากซื้ออัลบั้มกับบ้านบาร์เพราะว่าหนึ่งคือมันรอนาน คือเอาง่ายๆค่ะ เราอะอยากซื้อเราอะอยากได้อัลบั้มเร็ว เข้าใจใช่ปะว่าบางคนคืออันเนี้ยคือข้อเสียนะอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้คือบ้านถ้าเราซื้ออัลบั้มกับบ้านบาร์เราได้ของแถมก็จริง แต่ว่าเราเราจะต้องเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเราจะรอนานมาก เพราะว่าเหมือนเขาจะมันขนส่งหลายต่อทุกคนเข้าใจปะอัลบั้มเกาหลีส่งไปหาบ้านบาร์ที่จีน จากจีนส่งมาหาเราที่ไทย คือมันสามต่อจากที่ปกติเราจะแบบสั่งจากเกาหลีเราบินตรงมาไทยเลยมันต่อเดี๋ยวเราจบ แต่นี่คือต้องไปหาเขา drop นู่นแล้วกลับมานี่ ซึ่งบ้านบะด้วยความที่ออเดอร์เขาเยอะมากอะอย่างที่เราเห็นเห็นปะ เอ็กโซ สี่แสนอย่างเงี้ย กว่าจะแพ็คกว่าจะส่งกว่าจะชิปปิ้งกว่าจะอะไร แล้วไม่รู้อีกว่าเรือหรือมาเครื่องบินหรืออะไร หรือว่าเดินหรือขนส่งบนอูฐอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เสียเวลามากไปอีก ถ้าใครที่รอของไม่ไหวหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเองก่อนมาหน้านี้ หรือว่าอยากจะแบบอะไรเงี้ยแนะนำว่าอย่าซื้อบ้านบาร์เพราะว่ามันจะนาน แต่บางบ้านก็หลังๆเขาก็จะทำวิธีการขายแบบแยกกู๊ดขายต่างหากอย่างเช่น Blind box ของน้อง mark อันนี้นะคะ ที่เขาแยกขายต่างหาก เพราะงั้นวันอันนี้ก็คือคำอธิบายคร่าวๆของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบ้านบาร์ว่าบ้านบาร์หมายความว่าไงนะคะ ซึ่งของที่อยู่ในมือเราอันนี้ก็คือของ Mark Lee Bar นั่นเอง ซึ่งเราซื้อเมื่อเดือนพฤศจิกายนทุกคน อันเนี้ยใช่พฤศจิกายนปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ และเพิ่งถึงมือวันนี้เลยนะคะ ก็คือวันเดือนมิถุนาของ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือทุกคนหกประมาณเท่าไหร่อ่ะเดือนสิบเอ็ดใช่ป่ะสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดือนดิไม่ใช่หกเดือนอ่ะประมาณเกือบเจ็ดเดือนอ่ะแบบอะไรหลายๆอย่างที่จริงมันมีบ้านมันเพื่อนเราอ่ะสั่งของวินวินบาร์ไปแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันเขาได้แล้วที่จริงมันควรจะได้นานแล้วแหละแต่ว่า mark ของบ้านบาร์ของ mark lee เขาแจ้งมาว่าเหมือนตอนระหว่างผลิตมันมีปัญหามันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าต้องผลิตใหม่ทั้งหมดมันก็เลยทำให้ช้ากว่าเดิมนะคะแต่ที่จริงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปกติอยู่แล้วอะอยากเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าจะซื้อของบ้านบาร์คือรอลากงอกรอจนลืมว่าสั่งอะรอจนแบบ เนี่ยอย่างเราเอาจริงๆก็รอจนลืมจนถ้าร้านไม่แท็กมาว่าเออจะเปลี่ยนที่อยู่ไหมอะไรไหมก็ลืมไปแล้วว่าฉันสั่งสิ่งนี้ไว้อะไรแบบเนี้ยนะพูดมายาวเกี่ยวกับบ้านบาร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการแกะเพราะงั้นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องนี้เลยกันดีกว่านะคะก็คืออ่าเราที่จริงอ่ะอ่าอันเนี้ยมันมีทั้งหมดสี่แบบก็คือตามนี้เลยมีนี่เป็นสปริงเป็นเอ่ออะไรอันนี้อะไร autumn แล้วก็อันนี้ summer นะคะแล้วสุดท้ายก็เป็น winter คือเขาทำตามฤดูกาลมีทั้งหมดสี่ตัวถ้าซื้อสี่ตัวเลยก็ได้แต่ว่าก็จะได้ครบแบบสี่แบบไม่ซ้ำแต่ด้วยความที่เราซื้อมาซื้อมาแค่สองกล่องเพราะว่าทุกคนราคาแรงมากกล่องแค่สองตัวเนี้ย กล่องละห้าร้อยสี่สิบบาทนะคือ คืออันเนี้ยเป็นเป็นตัวที่เราซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ ห้าร้อยสี่สิบบาทอะแล้วเรารู้สึกว่าสองตัวมันก็พันกว่าแล้วอะเหมือนแบบพันกว่าๆแล้วราคาก็ถือว่าแรงเหมือนกันร้านเราอะขายห้าร้อยสี่สิบแต่ร้านอื่นอะไม่รู้นะเราซื้อร้านนี้มาห้าร้อยสี่สิบซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ซื้อครบสี่ตัวเขาขออนุญาตสุ่มให้ซึ่งอันเนี้ยที่จริงที่ร้านแกะมาแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจเขาเพราะว่าไม่งั้นเกิดเขาเขาไม่ไม่แกะเดี๋ยวเกิดสุ่มมาแล้วได้สองตัวเหมือนกันมันจะยุ่งเนาะเออก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะแบบมานี้นี่คือสี่แบบที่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 เขาทำไว้นะคะน่ารักมาก ซึ่งเรามีตัวในใจทุกคน อันนี้ยังไม่รู้ว่าเขาว่าร้านนะสุ่มตัวไหนมาให้ คือเรามีตัวในใจ บอกไว้เลยละกัน คือเราอยากได้น้อง autumn ตัวนี้มาก แล้วเราก็อยากได้น้อง summer ค่ะสองตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าร้านอะจะสุ่มมาให้ได้ไหม ไปแกะเลยดีกว่า สองคนตอนนี้นะคะ แกะเลยนะ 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 โอเค มา ขอแกะกล่องแรกก่อน มาแกะเดียวดีกว่าว่าเราจะได้ น้องไม่ขอ autumn ก็ขอ ชื่ออะไรนะ summer ได้ไหม ทุกคน อุ้ย อุ้ย ไม่ต้องแกะตัวเนี้ยมันเจออันนี้ใช่ปะไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่ไม่รู้เลยเพราะว่า แปลว่าข้างในคือน้องวินเทอร์ เอ้ยน้องวินเทอร์ทุกคน โอ้ยเราได้วินเทอร์ แกะเลยละกัน แต่มีคนพูดอยู่ที่ร้านบอก อุ้ยตัวใหญ่มาก ตอนแรกนึกว่าตัวจิ๋ว ทุกคน น้องตัวใหญ่กว่าที่คิด ใหญ่มาก เนี่ย ดูดิ น่ารักมาก คือแบบตอนแรกเราคิดว่าน้องจะตัวเล็กเว้ย คือวัสดุดีมากเลยนะ มีกลิ่นยางที่เหม็นๆ แต่เขามีคนพูดไว้ คือร้านอะบอกว่า คือคนอะหาน้องวินเทอร์เยอะมาก แต่ว่าเหมือนน้องอะหมด แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยมัน rare เพราะเหมือนแบบเขาบอกตอนเขาขายอะเขาเปิดฟอร์มขายอะตัวเนี้ยเหมือนคนอยากได้เยอะ เออ มันมาอยู่ในมือเราทุกคน เฮ้ยน้องวินเทอร์ ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกัน ว่า ว่าจะได้ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ถ้าไม่ summer ก็ขอ autumn อะอย่างน้อยอะมาได้ไหม มาได้ไหม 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 หยิบเลยนะ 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 อยู่ไหน Autumn มา โอ้ยอย่างน้อยก็ได้อยากตัวที่อยากได้โว้ย คืออยากได้ตัวนี้มากทุกคนเพราะว่าน้องมีแตงโมด้วยน่ารักน่ารักมากเฮ้ย โอ้ยไม่ ตัวนี้คืออยากได้จริง เพราะว่าบอกแล้วว่าคือขอสองตัว ตัวไหนก็ตัวไหนก็ได้ระหว่าง Autumn อะกับกับน้องกะลา น้องกะลาสีเรือ น้องซัมเมอร์อะแต่คืออะปิ๋วซัมเมอร์ไม่เป็นไรแต่ได้ Autumn มา ทุกคนใส่ชุดโชป้าด้วย น่ารัก โอเค สรุปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสองตัวที่ได้มาของ Blind Box เนาะว่าก็คือเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าได้ตรงตามประสงค์เนี่ยเห็นไหมแม้แต่ซื้อของเล่นก็ยังต้องสุ่มอ่ะฮะแต่เราขอรีวิวนิดนึงว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะเราว่าดีนะ เพราะว่ามันมันไม่ก๊อกแก๊กมันหนักเนี่ยหนักมากเลย คือมันเป็นแบบคือหัวน้องอะน่าจะหลายโลอยู่อะเพราะแบบเนี่ยหนักหนักมาก แล้วก็วัสดุคือไม่แย่คือมันเป็นยางดีเลยแหละ แล้วก็แบบมีฐานมีให้ยืนได้ แล้วก็ตัวใหญ่ใหญ่กว่าที่เราคิดเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือถ้าเทียบกับขนาดมือประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะกับห้าร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีร้านไหนที่ขายอยู่หรือเปล่าเนาะว่าแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูในพวกตามแท็กตลาดนัดได้นะคะเราว่ามันน่าจะยังมีอยู่ แต่ว่าบางร้านอาจจะต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่น้องน้องน่ารักอะแล้วมันแรอะเออคนก็เลยอยากจะเหมือนอาจจะซื้อเยอะประมาณนึงอะไรอย่างงี้นะคะอืมแต่โดยรวมก็คือสรุปก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไป แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็ถือว่า mark lee ทำได้ดี แล้วนี่ก็เป็นการซื้อของจากบ้านบาร์เป็นครั้งแรกของเราด้วย เพราะเราไม่เคยซื้อของจากบ้านบาร์เลย เพราะงั้นมันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าการรอคอยมันเป็นยังไง ซึ่งครั้งนี้เป็นการครั้งแรกที่ทำให้รู้ว่าออกการรอคอยมันเป็นแบบนี้นะคะ สรุปแล้ววันนี้ก็ตรงตามประสงค์น้องน่ารักมากทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ วันนี้ก็มาแกะของจากบ้านบาร์ให้ดูนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องบ้านบาร์ให้ฟังว่าใช้เวลาประมาณหนึ่ง ส่วนใครจะซื้อของบ้านบาร์ก็อยากให้ชั่งน้ำหนักให้ดี เพราะว่าหนึ่งคือขนส่งใช้เวลานานมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครรีบใช้ไม่แนะนำให้ซื้อของบ้านบาร์นะสองก็คืออ่าถามว่าบางช่วงเนี้ย ร้านที่มันโกงอ่ะมันกลับมาระบาดในด้อมอีกแล้วแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนโดนโกงแล้วมันแบบ ค่อนข้างอันตรายอะแต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราแปะร้านของเราไว้ละกันที่เราสั่งร้านนี้เพราะว่าเราสั่งร้านนี้ไปสองเราซื้อร้านแล้วไปสองรอบแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเขาอัปเดตของบ่อยอยู่นะสนใจก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงข้างล่างไปลองดูเนาะเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละนะคะใครก็ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรืออะไรก็สามารถไปดูได้แต่ตอนนี้ blind box น้อง mark น่าจะหมดอืมร้านร้านเราหมดแล้วอาจจะต้องไปหาร้านอื่นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ bye bye ไปด้วยตุ๊กตุ่นสองตัวน่ารักมากคุ้มแล้ว <laughs> ไปแล้วนะ bye bye เบลู ที่เตรียมไว้พอเอาน้องลงไปเท่านั้นแหละปิดไม่ลงเพราะว่าหัวน้องใหญ่กว่า